วันนี้มาพบกับผมห้องน้ำ spoil หนัง หนังที่ผมจะมา spoil ในวันนี้มีชื่อว่าแฮอุนแดในปี สองพันเก้า ที่นำแสดงโดยโชคยองกูกับนางเอกสาวฮาจิวอน เมื่อมหาสึนามิขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ถล่มที่เมืองเกาหลี พวกเขาจะเอาชีวิตรอดกันยังไง ก่อนจะไปรับชมรบกวนกดไลค์ให้ผมสักสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เริ่มเรื่องมาที่ปี สองพันสี่ ได้เกิดเหตุการณ์สึนามิครั้งใหญ่ที่มหาสมุทรอินเดียทำให้คนตายมากถึง สามแสน คน มันซิกที่เป็นหัวหน้าเดินเรือเจอเข้ากับเหตุการณ์ในครั้งนั้น ลูกเรือทุกคนหนีรอดมาได้ ยกเว้นแค่คนเดียวคือพ่อของยอนฮี เขานั้นฝากให้มันซิกดูแลลูกสาว เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มันซิกรู้สึกผิดตลอดมา หลังจากนั้นผ่านไปสี่ปี มันซิกเขาก็ได้เป็นหัวหน้าสมาคมการค้าของแฮอุนแด และก็คอยดูแลยอนฮีตลอดมา ที่แฮอุนแดเป็นเมืองท่องเที่ยวที่นักลงทุนนั้นหมายปอง พวกเขานั้นอยากใช้ตลาดสร้างเป็นรีสอร์ทเพื่อรับนักท่องเที่ยว พวกชาวบ้านกับมันซิกก็พยายามขัดขวาง ถ้าเกิดว่าสร้างรีสอร์ทขึ้นมา พวกเขานั้นจะไม่ได้ขายของที่นี่อีกแล้ว ตัดกลับมาที่ศาสตราจารย์คิม เขาบอกกับที่ประชุมให้ตั้งศูนย์ตรวจสอบสึนามิที่อาจเกิดขึ้นในเกาหลี แต่พวกเขานั้นไม่เห็นด้วย เพราะสมมติฐานของศาสตราจารย์คิมนั้นเป็นไปได้ยาก ในที่ประชุมแฟนเก่าของศาสตราจารย์คิมนั้นก็มาประชุมด้วย ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันอยู่หนึ่งคน ตัดมาที่ฮิมิ เธอนั้นเป็นนักท่องเที่ยวสาวที่มาเที่ยวที่แฮอุนแด ที่กำลังพลัดตกเรือที่นั่งมากับกลุ่มเพื่อน ฮยองชิกเขาเป็นน้องชายของมันซิกมาช่วยเหลือเธอเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะต้องต่อยเธอสักหมัดสองหมัดก็เถอะ ฮิมินั้นแอบมีใจให้กับฮยองชิกตั้งแต่แรกเห็น พอตกเย็นเธอลากตัวฮยองชิกมากินข้าวด้วย เธอบอกกับฮยองชิกว่าต่อยเธอแล้วเนี่ยอย่าคิดหนีเชียวนะ ทั้งคู่ก็ไปเที่ยวด้วยกันทั้งคืน ตัดกลับมาที่ศาสตราจารย์คิมที่กำลังติดตั้งหน่วยวัดคลื่นป้องกันสึนามิ เขาใช้ข้อมูลของญี่ปุ่นเมื่อสี่ปีก่อนเอามาเทียบผล ผ่านไปไม่นานก็มีสายโทรเข้าจากแฟนเก่า เธอบอกให้ศาสตราจารย์คิมไปรับลูกสาวที่พลัดหลงกับเธอ เธอบอกว่าเธอนั้นไม่ว่าง เลยให้ศาสตราจารย์คิมไปแทน ลูกสาวของแฟนเก่านั้นไม่รู้ว่าศาสตราจารย์คิมเป็นพ่อของเธอเอง กลับมาที่มันซิกที่กำลังคุยกับลุงเรื่องย้ายคนในตลาดเพื่อสร้างรีสอร์ท มันซิกเกลียดคุณลุงของเขา เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนอนุญาตให้เดินเรือออกจากท่าทั้งๆที่มีพายุเมื่อสี่ปีก่อน และเป็นเหตุทำให้พ่อของยอนฮีนั้นต้องตาย และเขาเนี่ยจะไม่ยอมออกจากตลาดแห่งนั้น เมื่อคุณลุงเกลี้ยกล่อมมันซิกไม่สำเร็จ เขาก็เลยใช้เพื่อนของยอนฮีทำให้มันซิกย้ายออกจากตลาดเพื่อแลกกับร้านค้าที่เขานั้นเนี่ยจะสร้างให้ ตัดมาที่ฮยอนชิกที่มาเที่ยวกับฮิมิ เขาได้ข่าวว่าเธอนั้นเนี่ยเรียนการแสดงมา เธอเนี่ยก็ยิ้มบอกว่าใช่ เธอถามกับฮยอนชิกว่าอยากดูหรือเปล่า ฮยอนชิกเนี่ยก็บอกว่าอย่าดีกว่า เขานั้นเนี่ยเกรงใจ จู่ๆฮิมิก็ร้องไห้ต่อว่าฮยอนชิกว่าไอ้คนบ้าแกเนี่ยจะทิ้งฉันไปใช่ไหมแล้วลูกของเราล่ะฮยอนชิกนั้นก็ตกใจที่แท้เนี่ยมันคือการแสดงที่สมจริงมากจนคนรอบข้างเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงในคืนนั้นมันซิกก็ฝันร้ายกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาพอตกเช้าเขาก็ไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อยอนฮียอนฮีเธอพูดกับหลุมศพพ่อว่าเธอนั้นหลงรักผู้ชายคนหนึ่งแต่เขาเนี่ยไม่รู้สึกตัวสักทีดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าคนที่เธอพูดถึงก็คือมันซิกแต่มันซิกนั้นรู้สึกผิดกับพ่อของยอนฮีเขาก็เลยรับรักของยอนฮีไม่ได้พอตกเย็นเขาก็ไปนั่งกินเหล้ากับฮยอนชิกแล้ววางแผนขอยอนฮีแต่งงาน ตัดฉากมาที่ฮยองชิกที่โดนกลุ่มเพื่อนของฮิมิที่ตามจีบเธอมาหาเรื่องทำให้ฮยอนชิกผิดนัดกับฮิมิเขาคิดว่าฮิมินั้นมีแฟนแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เลยทะเลาะกันกลับมาที่มันซิกเขาขอยอนฮีแต่งงานเธอบอกว่าขอคิดดูก่อนถ้าเธอตอบตกลงเธอนั้นจะผูกผ้าแดงไว้กับเรือเธอบอกกับมันซิกว่าอย่าหวังให้มากนักพอกลับไปที่บ้านยอนฮีก็เล่าให้กับเพื่อนเธอฟังเพื่อนเธอเนี่ยก็เลยบอกความจริงเกี่ยวกับพ่อให้เธอรู้ในคืนนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวที่ใต้น้ำศาสตราจารย์คิมบอกให้ผอ.อพยพคนขึ้นไปที่สูงผอ.บอกว่าส่งเรื่องไปทางการแล้วแต่ยังไม่มีคำสั่งกลับมาเขาไม่อยากรับผิดชอบถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดขึ้นแฟนเก่าก็มาโวยวายที่ศาสตราจารย์คิมนั้นยกเลิกงานวัฒนธรรมที่เธอเนี่ยจัดขึ้นตัดฉากมาที่ยอนฮีที่กำลังเสียใจเรื่องพ่อของเธอเธอตั้งใจจะปฏิเสธรักจากมันซิกแล้วไปจากแฮอุนแดในเวลาเดียวกันนั้นที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เมื่อศาสตราจารย์คิมรู้ข่าวก็ไปหาผอ.อีกครั้งรอบนี้ทางการบอกให้ประกาศเตือนภัยฉุกเฉินแต่มันนั้นก็สายเกินไปแล้วแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกครั้งจนทำให้คนในเมืองนั้นตื่นตระหนกศาสตราจารย์คิมนั้นได้ข้อมูลมาว่าสึนามิจะมาถึงในอีกสิบนาทีฮยอนชิกกับเพื่อนๆก็ออกไปช่วยผู้ประสบภัยที่พลัดตกอยู่กลางทะเลในเวลาเดียวกันนั้นยอนฮีกับมันซิกอยู่ที่ชายหาดเขาเห็นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตรงหน้าน้ำทะเลกำลังพุ่งตรงมาที่ชายหาดชาวเมืองต่างหนีเอาชีวิตรอดมันซิกกับยอนฮีเลยหนีตายเข้าไปในเมืองยอนฮีเธอหันไปเห็นคลื่นยักษ์ที่มีขนาดใหญ่สูงกว่าตึกยี่สิบชั้นมันซิกหลบแรงคลื่นที่หลังเสาไฟฟ้าตัดฉากมาที่แม่ของมันซิกที่กำลังอยู่บนสะพานคลื่นขนาดใหญ่พุ่งตรงมาที่เธอเธอถึงกับตาค้างเพื่อนของยอนฮีก็เลยมาดึงสติแล้วพาตัวเธอไปตอนที่วิ่งหนีน้ำทะเลนั้นได้ซัดแม่ของมันซิกกับลูกชายจมหายไปเพื่อนของยอนฮีนั้นก็เลยออกไปตามหาแต่น้ำนั้นได้พัดตู้คอนเทนเนอร์ลงมาใส่เขาแต่เพื่อนของยอนฮีนั้นเป็นชายที่โชคดีที่สุดในเรื่องเขานั้นหลบตู้คอนเทนเนอร์ได้จนหมดตอนที่เขานั้นนั่งพักอยู่เขาเนี่ยได้จุดบุหรี่เพื่อแก้เครียดแต่ดันทำไฟแช็กหลุดมือจนไปโดนใส่น้ำมันของเรือที่ถูกพัดค้างอยู่บนสะพานเขานั้นวิ่งหนีสุดชีวิตกลับมาที่มันซิกที่กำลังถูกคลื่นซัดแต่ยอนฮีเธอจับมือเขาเอาไว้มันซิกคิดว่าตัวเองนั้นจะไม่รอดแล้วเลยเปิดใจพูดความจริงเรื่องพ่อของยอนฮีเธอนั้นให้อภัยแล้วตอบตกลงแต่งงานกับมันซิกแต่ไม่รู้ว่าทำไม มันซิกปล่อยมือยอนฮีและบอกให้เธอนั้นมีชีวิตอยู่ต่อมันซิกลอยไปตามกระแสน้ำแต่ลุงของเขาได้ช่วยเอาไว้ครับแต่ตอนที่กำลังซึ้งน้ำเนี่ยก็พัดป้ายโฆษณามาชนใส่คุณลุงทำให้คุณลุงนั้นเสียหลักพัดจมหายไปในน้ำตัดฉากมาที่ฮยองชิกที่ได้ข่าวมันมีคนพลัดตกเรือที่กลางทะเลคนนั้นก็คือฮิมิ ที่ถูกเพื่อนของเธอหลอกให้มานั่งเรือกับคนที่ตามจีบพอไปถึงเพื่อนของฮยองชิกบอกว่าไม่ได้เอากระเช้ารับคนมาด้วยเชือกเนี่ยมันขึ้นได้ทีละคนฮยอนชิกบอกให้ผู้หญิงนั้นขึ้นไปก่อน แต่คนที่ตามจีบนั้นไม่ยอมเขาเนี่ยแย่งเชือกไปฮิมิเนี่ยก็เลยจัดการต่อยชายคนนั้นจนสลบฮยอนชิกบอกให้ฮิมินั้นขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเขานั้นเนี่ยจะไปช่วยชายคนที่สลบแต่ก่อนจะไปเขาถามกับฮิมิว่าชายคนนั้นเนี่ยใช่คู่หมั้นของเธอหรือเปล่าเธอเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เธอนั้นแทบจะไม่รู้จักกับชายคนนี้เลยด้วยซ้ำหลังจากที่เขานั้นไปช่วยชายคนนั้นเสร็จตอนที่ฮยองชิกกำลังจะกลับขึ้นไปที่ฮอเชือกนั้นมันรับน้ำหนักของคนสองคนไม่ไหวเขาเลยตัดสินใจตัดเชือกของตัวเองทิ้งเพื่อช่วยเหลือฮิมิให้ไปถึงฝั่งฮยอนชิกถูกน้ำซัดจมหายไปต่อหน้าเธอเธอนั้นร้องไห้ไม่หยุดตัดมาที่ฉากของศาสตราจารย์คิมที่กำลังไปช่วยลูกสาวในห้องพักเธอมองไปที่หน้าต่างเจอเข้ากับคลื่นขนาดใหญ่ไม่นานคลื่นนั้นก็ซัดเข้าไปที่ในตึกน้ำทะลักเข้าไปที่ทางเดินศาสตราจารย์คิมพยายามว่ายน้ำไปที่ห้องของลูกสาวกระแสน้ำเกือบพัดเธอลงจากตึกแต่ศาสตราจารย์คิมนั้นช่วยลูกสาวของเธอเอาไว้ได้ทันทั้งคู่ขึ้นไปหลบที่ดาดฟ้าแฟนเก่าโทรไปหาศาสตราจารย์คิมเธอถามถึงลูกสาวศาสตราจารย์คิมนั้นบอกว่าลูกสาวของเรานั้นปลอดภัยดีและเขาก็ถามว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหนเธอบอกว่าติดอยู่ในลิฟต์ชั้นที่สิบศาสตราจารย์คิมนั้นบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปช่วยแต่ก็โดนทหารนั้นห้ามเอาไว้ตอนนี้น้ำกำลังท่วมลิฟต์เธอขอคุยกับลูกสาวเธอบอกกับลูกสาวว่าศาสตราจารย์คิมนั้นคือพ่อของเธอเองหลังจากพูดจบน้ำเนี่ยก็ท่วมไปทั้งลิฟต์เธอนั้นกำลังจะจมน้ำแต่โชคดีที่ช่างประปาสายฮามาช่วยเธอเอาไว้ครับหลังจากช่วยเธอเสร็จเขานั้นบอกกับเธอว่าแม่สาวน้อยขึ้นไปรอที่ด่านฟ้าเดี๋ยวฮอนั้นจะมารับแต่พอขึ้นไปถึงคลื่นยักษ์ก็ใกล้เข้ามาแล้วทุกคนต่างแย่งกันขึ้นฮอศาสตราจารย์คิมเลยฝากลูกสาวไว้กับคุณยายคนหนึ่งทั้งคู่ยืนกอดกันรอคลื่นยักษ์ที่กำลังจะมาถึงโดยไม่สนใจความตาย หลังจากนั้นไม่นานฮอเนี่ยก็ไปรับผู้รอดชีวิตคนที่เสียชีวิตก็มีหลายคนมีทั้งฮยองชิกครอบครัวของศาสตราจารย์คิม ยกเว้นลูกสาวลุงของมันซิกและก็แม่ของเพื่อนยอนฮีแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง